ว่าถุงยางวะ
อ่ะพี่น้องเลยเปิดคลิปออกมาก็เจอกองหน่อไม้เอิ้นเทิดอยู่
จักชีมุกจักชีแกงแน่เนาะหลายจักเต็มซ้ำ
จากสิมกจากสิแกงแดะขึ้นมาแต่ เฮ็ดเวียกพี่น้องเลย ได้ของกินขึ้นมานำเลย
บ้านเขา หาน้ำไม้ไปน้ำ
ปลูกข้าวน้ำหาหน่อไม้ไปน้ำ
บ้านไปน้ำ
คืออันเป็นจอมยุทธได้นี่
นี่คือจอมอยู่เด้อ
<laughs> คือ นี่คือจอมยุทธได้หลายวิชาแท้
เยอะว่ะเนาะของแนว
เดี๋ยว อ่าเสียงรถตู้ว่ามาน่ะ ดิน รถตู้ว่ามาดู อุ้ยเออเพิ่นล่ะ อ้าถอกได้บ่โอ้โอ้ลุงเกยโว้ย
มันบรมใช่ปะ มันบรมได้ใช่ปะ
ละหายอะไรกินนี่ <laughs> มียังอะนะ อ๋อลูกหลานเดียวว่าแซวเลย
มาเจอไหม ฮะ ตู้บัว
เราคิดว่าผมมีน้ำแล้ววะลุงจอยถองน้ำปะ ไว้ล้างมือไปลูกไปมาพี่รถประตูสิมาเลย มาปอกไม้น้ำป้าเห็นไหม
ยังกับพี่
ให้จังกระพิษลูกเคย ลูกเคยลบทางให้แล้วให้รถ เดี๋ยวก็ไป
อุ้ยจับตัวเอ้ยเมื่อยแล้ว
อะไรก็มืดแท้อ่าสามสาวเฮามามาทางนี้กันเด้อ
เหยียบตีนรถแล้วไปแล้ว
เออป้าไปทางนั้นเจ้า เบิ่งเด้อรถตู้เหยียบเด้อเราง่ายอยู่ อ่าพี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุขสุขคน มา
เอ้ยสบายดีเด้อ
โด ย
ของไม่พี่น้องเอ้ย
บอกน้องไม้ว่าสิแกงถ่าประตูกับมาก่อนเด้ท่านได้แล้วซ้ำ
ใส่ยานางมาให้บ่ติ วันนั้นเราบอกเราพูดแล้ว
เอ้ยอย่านั่งนะน้ำมาอินคอยคอยเอามาวานนี่นะน้ำน้องแม่น้องชมพูบอกให้ตู้น้องชมพูบอก
อืมนี่เนาะเอานะ
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ หลายแท้นี่ ไปมาลูกไปมา
ไปหาแม่บ่
ไปสบายดีประตูนะ ประตูมาเวียกเราพี่น้องเนาะ มาว่าเรื่องอันประตูว่าว่าเนี่ยมัน
บ่จุดขาดทางหน้าที่
ยังบริสุทธิ์ขาดน้ำประตูอยู่เรื่องให้เรื่องหน้าพี่น้องเอ้ยขางให้ขางหน้าคือกันกับอัน เพื่อนบ้านนี่แหละเนาะทะเลาะกัน อ่านสบายดีตู้นะ สบายดีประตู ประตูมา
บอกเขาโฮมโพพุ่นว่า
เออคือว่าเขาวัดเนาะ
โฮมโพเย็นจ้อย
มันจะมีโฮม แย่งงาโพล่นใส่หัวเลย
ลืมคิดเลย เพิ่นห้านพอแห้งน่ะ
ไป สบายดี
พี่น้องแล้วบัดนี้ไปนี่เด้อ
ไปแล้วบัดนี้
เฮ้ยเจ้าไปไหนบ่
บ่ได้มายังถุงเพิ่นน่ะ
อ้าวตู้พงแล้วก็อยู่วัดอยู่
ยังถุง
นั่นน่ะเบิ่นรถตู้พงบ่น่ะ
น้ำมือดับจัก
เมื่อไหร่
เฮ้ย จอดโฮมโพแล้วเบิ่งเด้องาโพมันมักหักเลย
โอ้ยพักช้างพุตุเป็นวักเดี๋ยวมื้อน่ะ
เบิ่งคนหาที่
แค่หักทับน้ำเพิ่น
เป็นหานมันแหละ น่ะมันบ่ได้มีงาตาม มันมีงาโดด
เฮ็ดได้กินอันนี่
จักแล้วสิแกงบ่ได้สิมก
แกง
แกงกับบ่มีหยังเนาะบ่มีผักกะแยง
มุกเอาปะ มุกใส่หมูสามสั้นเด้อปลาลุงว่ะ
ว้า
ถ้ามีหมูสามสั้น
มีหมูกับเฮ็ดกินแต่ว่าแห้งแล้วเนาะ
ก็เป็นเมนูนะ
เป็นเมนูหนึ่งแล้วแหละติ
ยามเบียกพี่น้องเอ้ยมีอย่างนั้น มีหมูก็ถือว่าได้นะ เมนูเด็ดด้วยนะ คันว่าโมเมนเวียกกับหมูกับบ่อยากปานใด เบื่อ ไปแล้ว
อะไรไม่ดอก
เอาคนถอยรางแล้ววันนี้นะไปไปพูดได้บ่
เราเดียว
ไปหน้าโดดเด้อ คันถอยรางนะกล้องรถรางบ่ได้มี
ถอยหลัง
แล้วไปหน้าแล้วอย่าเรามองนั้นเราเลี้ยวบ่ได้แต่ขูดจื้อ แห้งแดะไปขูดกำแพงวัดไม่พอแพงแดะ ไปฉาบไปได้อีกแดะ
นั่นเลยเลยว่านี่เลย เป็นที่ได้สอง ว่างปืนว่างไฟแหน่
อ๋อจากเลยไม่ได้อ่าน
ยังไม่ได้ข่าวเลย
ดีแท้แม่งเธอไม่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะบุญบั้งไฟที่ว่าบ้านพ้นซิมบ้านนั้นป้าเพ่นเพิ่นน่ะเนาะบ้านแม่อ่านั่นน่ะแม่น้องปูป่านั่นน่ะ เมื่อวานนี่เห็นอ่า ออกข่าวในคลิปเนาะออกข่าวพร้อม
ยังไม่ได้เห็นเห็นเลย
ว่าบั้งไฟอ่าแตกใส่ตาเล็กน้อยเลือดอาบเลยว่าซะ
นั่นเลยเนาะ
จากเออดีแต่ตัวเองไม่ได้ไปคิดเบิ่งนะแต่ว่าเข้าไปเขาอยู่ในเหตุการณ์ในงานนั่นน่ะคือสีหดหู่
ตู้ไปข้างหลังได้เนี่ยนะบ่พอเตอร์บ่ไป
ย่านแบบแตกใส่ตาลูกอะนะ
มันจะเป็นได้ดิ
จะเป็นได้ แต่ว่าเวลาเขาไปเบิ่งเขาก็ต้องอยู่ไกลๆเนาะไม่ต้องไปใกล้แต่แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นย่านว่าเด็กน้อยเพิ่นขี่ส้นขี่หยังไปนะ
นั่นน่ะก็เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไกลอยู่เพิ่นเนาะ
บ่ ย่านเด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นกำลังคึกคะนองแบบเข้าไปเบิ่งใกล้ๆแบบอยากได้วิวนะ แตกใส่ตาทำไม่ทิ่มจัก ผู้บ่าวว่าทิ่มจัก แม่นได้ติ
ว่าไกลเลย
ไก่ใช่ไก่หนึ่งมันเป็นซิม แต่ว่าเบิ่งบรรยากาศเพิ่นคือแต่ม่วนมานี่เห็นเขาป้าจ้อยดอกไปเนาะป้าจ้อยป้ามุนบอกแม่น้องเปียว
โม่เราเข่าเขาส่งให้
ฮะ
โม่เขาเข่าส่งให้
ไกลได้หลายเลยไกลสะได้จนนั่นหมด
ไก่สร้างกินเลย
ว่านเข้ากับทั้งไก่ทั้งนกพี่น้องเอ้ย
ไปนั่งเฝ้าอยู่หันได้เช้าหนึ่งไปหาน้ำใหม่เลย เอาไว้ที่ไปหาเพราะ
ลุงจ้อยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดคนเฮ็ดเมารายวันเฮ้ย
มีเทศเมาอันนั่น
อืมได้อยู่บนมือห้อยอยู่หั่นเด้
ไปก็ฮอดวัดแล้วบ่ เจอแล้ว
แม่น้องบอยนี่อะไรล่ะจูไผ่น่ะ ปิ้งน่ะ <laughs> ปิ้งอันปิ้งซีนไปงานดองได้ซีนมา มืองานดองได้มือนี่ <laughs> เอ้าก็ว่าดองนี่ได้เนาะ
ดองใช้บืน แล้วไม่ได้บอกว่ากี่
ว้าว
ดองไผ เพื่อนนี่
เอ้ากับคนที่มาซื้อหมูหุงน้ำปลาได้แล้วพี่น้องเอ้ยค่าแม่น้องเชอโพดนี่
แล้วตาย ดองบ่
<laughs>
คือกันดอก
ค่าแม่น้องเชอโพดอัน
พอพอได้พอได้ขนมนะติ
ขายมาหุ้งไงบัตเตอร์นี่ พอได้คันอันขนมไอ้ต้าแล้วบัดนี้ ตะกี้มันรักกับของเราอยู่บนต้นเนี่ยเนาะ
เห็นเนาะ
บัดนี้โดดเออพอโพดลงไปเขาจ้างได้ว่าเขาขายบัดนี้ มาซื้อแล้ว
บอนั่นว่านี่สิมาชื่อบ่เอาเงินบ่
อย่าบอกแล้ว
เอาแล้วเฮ็ดซะ
เออเขามาซื้อก็เอาเงิน
สามหมากหายไปสามหมาก
โอ้
สามบาทสิบพันสามบาทสิบพัน
สามบาทห้าพัน <laughs>
ก็ให้น้ำก็ให้น้ำเนาะก็ซื้อน้ำ
สามหมากเลยพี่น้องเอ้ยสามหน่วยยี่สิบบาทมึงเนี่ยกินจนเสียเยอะ
ปานใดสิกินเนาะ
ที่นี่ก็ได้เอาเก้า
เพื่อน
ปานใดสิกินติ
พันก็ได้ให้นะหาหน่วย
อยู่อันอยู่เพื่อนในโซมากมากอันที่พันเป็นย่างเป็นเกณฑ์
อ่า สี่สิบบาทได้หาหน่วยมึงเนี่ยกว่า เพิ่นเอาไปอันตังในงาน
เห็นอยู่เอาโต๊ะเอาเต็นท์มาเมื่อเช้านี่เหรอเอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังนี่วะ
ดินบ่เห็นได้
บ่ได้จักว่าเพิ่นเฮ็ดดองไหม
เล่นเล่น
ดอกนั่นจักปะเออไม่ได้เว้ยจะว่าน่ะ
คือว่าเราคือว่าเราเพื่อน
ดองไผ
กับลูกอันเงินแม่อะไร อันอะไรอันเอานะ
อืม
แล้วแก
ไม่บอกเจ้านะ
อ้าวแล้วก็บอก
บอก
อืม แล้วก็พากันบอกเลยว่าบอกเลยนะ
คือว่าลองจากเฮือนอันตะเบยนี่ก็บ่
ตายมีแต่ดองแท้นี่
ตะเบยใกล้นี่เฮือน
มันสิกินไปตั้งตัวเองมีเงินช่วยครับ
ในเที่ยงเนี่ย
เพิ่นป่วยเพิ่นโชว์
เบยได้
ฮะ
ได้
เผาแล้วป่วย
บ่ เอ้า มีติดมีอย่างไร
เอาไม่เต็มกับอันเงินใจนี่แล้ว แมวได้เอาก็มันได้
อืม
เพราะว่าเห็นโต๊ะเห็นเต็นท์เพิ่นเอาเฮ็ดเฮ็ดหยังนี่วะนะบ่ได้เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดดองเนาะจัก เดือนหกแล้วก็ยังเฮ็ดดองอยู่เนาะบ่มีคนในยามนี่
เฮ็ดแล้ว
เราหันหลังค่ะกล้องค่ะแค่
ไป
มาทางนี้มันหนามืดได้
เห็นบ่
หน้าดำบ่ดำแต่เก่าแล้วตากแดดตากหยังเนาะ
ยามหน้าใช่ปะนำดิ
ไม่สนใจน้ำยางในขโมยยังก็ไม่ท่า
มาแต่บ้านเขาก็หน้าดำคำเปียก
ครีมก็ไม่ได้ทาพี่น้องเอ้ยไปนั่นนะพี่น้องบอกว่าหาครีมให้บอจันทาในแมงเชอร์ว่ะขนาดแมงเชอร์เองยังไม่ได้ทาครีมพี่น้องเอ้ย
เจอเคยนะ
โชคแจ้งกันยังบ่ได้ท่า
อ่ากับอีกอย่างนะบอจันเราแพ้ครีมนั่นน่ะเราเป็นเป็นเป็นซิ้วหรือก็เป็นผื่นทาครีมอย่างนั้นมันขึ้นโดด ใครแต่เราบ่ทา
แมวเฮ้ย
นี่
ทากิน
นี่สัญญาณเลย
ไม่ได้เอาน้ำเย็นลงให้ประตูใช่มันจะบ่ได้ขึ้นว่าเพิ่นสิมามื้อนี้เด้
อยู่ได้สิบ่มา
เออคือว่าสิบ่มาคือว่าส่งเบอร์ส่งหยังให้แล้ว มาไว้ได้ซะเนาะ
ส่งเบอร์ยัง
ส่งเบอร์เราเราเองหั้นแหล้วให้ประตูเนาะ ว่าคุยกัน ถ้าเดี๋ยวสิฮอดบ้างแล้วสิเมื่อใช่นะ แต่ว่าเราว่างว่างมื้อนี้แล้วว่างมาแล้วจะ จากมาฮอดที่แมวเด้อ
ไปเฮียนบ่มื้ออื่น
ยังบ่ได้ปิดเทอมบ่ ทางบ้านเราก็ปิดเทอมจ้ะ
ยัง
เอาแต่ห้องใหญ่เพิ่นทันได้ทันได้ปิด
ฮะ
ทันได้เซ็ง
มานี่หอมตีกระเด็มเลย นี่เอากระเด็มมาบ่นี่
แล้วเพิ่นเซ็งแล้วแล้วก็
บอก คือมาให้ลูกย่อยได้สานี่
แต่ว่าก็สิให้ยาเลยแหละเบิ่งทรง
ดีแล้ว
เพราะว่ามีเงิน
บ่ลูกจ้อยไม่ได้กินลูกจ้อยไม่ได้กิน
มีเงินส่งต่อละ
ยังยัง
มีเงินส่งต่อแล้วก็ยาแหละเฮียนไปกาบ่มีหยัง
จู่เมื่อเฮือนเทิง จู่เมื่อเฮือนเทิงถูกได้
ลาวเฮามีสวัสดิการหยังเลย พอได้เป็นนะครับพ่อ
บอก บอก
ได้เดี๋ยวเป็น
ฮะให้กระเด็นบอก
อ๋อเฮ็ดได้จ้ะ
มีโครงการแนะนำให้อยู่
เท่าไหร่ ตาย
โครงการพ่อแม่เองนี่แหละแนะนำให้ไปเรียนอัน เฮ็ดเสริมสวยเด้อว่า
โครงการพ่อแม่เองบัดสิบ่ถามลูก
เนี่ยเด้อถูกคือบ่ยิ่งเด้อ
เอาก็ถามลูกลูกก็ว่า
ฮะ
โอเคอยู่มักอยู่
เอ้ายิงไม่พูดอะไรนะ
เฮียนเสริมสวยพ่อได้มาแต่งหน้าให้บ่
เรียนเสริมสวย
เนาะ
แต่งหน้าเจ้าสาวบ่
พอได้มา
สวยงามกับบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยดามสิไปเรียนเสริมสวยเลย
ยิงนะ
มาแต่งให้ในเด้อเพื่อเพื่อดามเป็นจักสีนั่นหรือบ่ได้
ไปแห้งได้แม่เอ้ยมีกับบ่อยู่เลยเนาะแล้วมีคู่แข่งได้ แม่เอ้ยมีสละเลยเด้
จะปีไปกรุงเทพเลยสิ
เฮ้ยยิงไหมป่า
จักปีได้
ยิง อ่ายิงบ่ถึงเนาะ
จักปีได้เฮ็ดเป็นก็เป็นแน่ไปเฮียนเพิ่นก็เป็นน่ะ
ไปเรียนจะอันเพื่อเข่าขึ้นเด้านี่สิบ่เป็นบ่เนาะ
เออ
สองสามเดือนเลย
ใจป้องก็เป็นไว้
การเรียนแบบว่าเพิ่นตั้งใจสอนเฮาก็เป็นคือกันย้านเพิ่นแบบว่านั่นซื่อ
กันได้เช่าเช่าแปดดี ชนะ
บางทีเพิ่นก็สอนไว้เพิ่นให้เป็นไว้เพิ่นออกมา
อ้ามึงห้องแง่หนูน่ะ
เวลามันรวมตัวกันก็เสียงแซวๆที่ได้พี่น้อง
กัน
ใช้เจาะได้แล้วก็คือจะหมอยเลย
ไปพูดเลยจ้ะ ยันเราไปพูดเลยบ่
ว้า
เนาะ
ข้าวแท้
แต่แนวแบบ
ใจห้อนแท้พุ่นแล้วยันเราไปพุ่น
ไปประตูเลย
เงินตู้พุงพุ่น
บอกน้องมาสิ
บอกห้องแล้ว
น้องมาเป็นในบ้าน
เออเป็นในบ้านนะ ในบ้านก็ช่วยบ่ได้แล้ว
น้องก็ไปให้เยอะน้องก็มาฟังกัน
ดินเนี่ยนะกระปูนี่ดิน
มีแม่กิจี้กันนี่ มาแกงฉันทำไมบ่
แกงอยู่บ่
ม่วมนะ
งอน
มันยังอ่อนอยู่
อามายังกระปูตัวเดียว
ปล่อยมันลงหน้าให้มันกัดเข่า
มีปูกัดเขาเลยตรงนี้นะพี่เธอก็มีก็ยันหอยเชอรี่เนาะหอยเชอรี่หลายหลายปี
หอยจะดีแล้วตัวเองไปปล่อย ตัวเองไปปล่อยมัน
ใจได้สิ
จากที่ว่ามันดับไปแล้วหอยละมาปล่อยมันอีกแล้ว
หอยพ่วงหูมีหอยพ่วง
พวกตายแล้ว ดับแล้วนะ
ตกใหม่ที่มีหอยพวงเนาะ
ดีเกิดใจด้วย
กับฝนตกใหม่ไอ้มันดับเลยตัว ต้องเขาต้องเอาหอยแม่มันมาเลี้ยงให้มันไข่ละลายเขาจะปล่อยลงไปมันปีหนึงแล้วมันมีบัด
จะได้ละเขายิงอันเขายิงกับปูว่าหรอ ที่เราขายที่
น้ำบ่แหงมันก็น้อยแค่
น้อยวาวเด้อผ่านปอก
บอกบ่ได้
ไปขี้ไม่
ตอนไปแรกๆไอ้
โอ้ย ปานเค็มฮะ
เฮ้ยมึงที่กันยิงถือกระปู
มายาแล้วอันนั้นไปหา
มีข้าวมาแล้ว
ที่กันยิงถือกระปู
มีอยากกิน มีอยากกิน
นั่งบ่อยู่
ฮะ อ่านบ่แล้วที่ถามนี่คืออยากกินน้ำได้คือบ่ยังคือไปซื้ออยางมาเนี่ย
โดนอย่างด่วน
ยางด่วนดิสายด่วนแน่ บ่อยจูไฟวะ
กินกินน้ำไปกินได้
อ้าวนี่
นะคุณถ่ายอยู่เลย
ถ่าอยู่ถ่าคนหน้าคนอยู่
อ่าก็บอกเพิ่นเลยโทรบอกเพิ่นเลย
กระตะเบิ้นดิตะเบิ้งเถอะ
ย่างลงไปแล้วแล้ว
ไปไปกัน
ย่างไปเอิ้นแล้วแล้ว
มาต้าแบบหน้าบายลางกัน
เด้อกินข้าวเด้อ
ให้เรื่องหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าติดกัน
มาเจอ
ติดกัน
จะมีหาก็ได้หา
ลูกเอากัน
อยากเห็นต่างมันลองดูรู้ ลอง
แล้วพอดีได้เอากันลงต้มลงต้ม
ลองดูตั้งคน
น่าจะจมสิ
มันมันมีขี้ต้มมันมีน้ำอยู่
รู้สึกว่าว่าน้ำท่วมหัวที่เลยรู้สึกไปยังแล้วบ้าน
รู้สึกแล้วเนี่ยที
อืมรู้สึกว่าความรู้สึกของหมู่ว่าตัวเฮ็ดอืม
ว่าว่าหมูถึงเอาเปรียบมาเป็นยังไงบ่
อืม
เก่งนะเรา
ป้ามียังไงตู้กินข้าว
มีนั่นแล้ว อันนั้นแล้วที่ฉันเอามา
ตัวเฮ็ดน้ำหมู่เพิ่น
กินก่อนจังลงไปมันไม่แห้งได้
ตัวตัวตัวได้
กินข้าวก่อนบ่
กินข้าวก้อนค่ะเดียว มีแห้งได้ กินข้าวก้อนมันมีน้ำเบาได้คือนะจ๊ะนี่ว่ามื้อนี้ก็ไม่ได้กินกาแฟโดดสัมภาษณ์ไปกันเลยละลา
คือนั่งกาแฟผู้หลายกว่าติ
เออ เนาะ
นี่คือกันแน่บ่
เทือนนั่นมาจัก <coughs> จักเดือมืออันที่ว่า มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามาจักว่าว่าอาจารย์เว้าคือคนปัญญาอ่อนนี่กูกักว่ะที่เป็นเราไม่ได้กินกาแฟพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วหลาย
เราขาดกาแฟบ่ได้เหรอ
อืมเว้าแล้วหลายแล้วเป็นคนปกติแหละ
เอาผัวคอยได้ติ
<laughs> ว่าผัวข่อยได้ เราแค่ไม่ได้กินกาแฟซื่อ
แต่เนาะ
จะไปเว้าเราได้นั่นเนาะ
ทางชุมบ้านบ้านเฮาก็ลงมาบ่
กาแฟเป็นเหตุ บ่ได้
ฮะ
คือเห็นเราไปบอกอยู่เมื่อเช้า
แล้วพอได้พอได้
มันบอกอันพบ้านมา
อันฮุกนึง
อันเราถามเฮา
อืมผีกกอย่านางก็เอาอึ๊บ
บ้านมา ถามเฮา โว้ยแตกเบิด
อุ้ยตาย นางเมตุน้องชะโบเอามาให้
เขาจะว่า มาเบิดได้ซะมันมีแต่ ทางบ้านน้อยบ่มา
คือเห็นแล้วย่างลงไปอยู่เลยเมื่อกี้นี่ เราไปนำเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นยังเว่าความอยู่ว่ะ
เอ่อหานพอดีได้สาเผาเก็ดกินข้าวกัน
เราก็ไปบ่
ฮะ
ความคนทางใต้
แล้วย่างมากี่ได้พอตัวมาได้บ่แล้วว่าสินั้นได้เรากับเพิ่นมาได้ละว่ากันย้อน
ไป ได้บอกผมก็ชั่วโมงเป็นคนไป
นั่งอยู่จังน้อย
หมอฮอด
อืม
หมอฮอด หมอฮอดชั่วโมง
อ้าวคันว่าได้กะ ลงไปแล้วก็เอิ้นเรา
เออพอดีได้สะป้าป้าจูไฟให้ปิ้งอันนี้ให้ประตูก่อนสิ้นแห้งก่อนกินข้าวก่อน
ว่าแล้วก่อนบ่ได้กินข้าวก่อนบ่ เอาไปเอาน้ำแต่จันว่าน่ะถ่ายอยู่หั่น
มีเพื่อนเนาะละ
พอแล้ว
เอาสะพี่น้องเอ้ยจุกเพื่อนจุกไฟ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหามตู้ก่อนจังลงไป เว่าไปโอ้ไปล่มกันอยู่ตรงไร่ตรงนาพุ่นแหละเนาะ อ่าครับพี่น้องข้างนากันนี่แหละ
แล้วที่เรา มือบินมาน้ำ
มีปัญหากันนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย
คนอยู่รักษานี่โทรบอกคนก็ไปเสียหูว่า
เอาน้ำบ่ บ่บ่
คนเฮ็ดรถอยู่ในรักษานี่
เราสิมานำบ่
ที่ว่าสิมาน้ำเหมือนว่าโทรว่าสิมาน้ำกันว่าเองชอบทางแวบ้านหลวงน้อยเลยชอบรักชามเลยบ่ดินี่รักชามนี้ชอบทางแวบ้านหลวงน้อย
อ้าวเจ้าคือบวกแล้ว
บอกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเพิ่นว่า ประกอบรถแล้วก่อนเพิ่นว่า
อ่า
ก็มาบ่พาบ่พาแล้วนัดต่อชั่วโมงเดียวว่ะ
เลยมาเลยเนาะตัวเลยมาเลย โดยโดยอ้าวจ้าพี่น้องเลยเนาะถ้ารอติดตาม ชมต่อไปคลิปนี้ขออนุญาตไปให้กับข้าวกับน้ำประตูกันเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าปะลุงเลย อ่ะคลิปนี้สบายดีเอ้ยครีมเก็บใส่เก็บใส่กะมันนะลูกมาสิไปเจิมน้องใหม่บาดนี้